Ừ. để có cái tài đi cái được đi theo để không phải là để ở phải S <S <an> ตรงนี้ก็เก็บชายเย็นค่เก็บชายเย็นแล้วฟคนั่งเหมือนเดิมแล้วจะมีเซตสามไหมหนูจะได้ไม่นั่งเดี๋ยวให้อ้วนมันมานั่งในั่งไม่มีใครนั่งอยู่ตอนแรกอ่ะไอ้อ<ไ>ีต้นหมานมานั่งดเ,เดี๋ยวหนูจะเป็นหน้ามาตอนช็อตที่สามให้เขาพาเข้ามา การข้าวอ่นพี่น่ะสปาเกตตีนะค่ะวันนี้เรามาดูการถ่ายทมาของ AEC นะคะสำหรับพิซิมเตอร์ก็จะมีคุณบุ๊กแล้วก็คุณน้องกระตูนค่ะแต่ฝ่ายประชาสัมพันธกาแฟจะแวบข้าตอนช็อตสุดท้ายแขกอีกๆีนๆวนอันนี้เราก็นี่ค่ะพี่น้ำคุ ผู้กำกับแล้วก็พี่ชื่อพีเลยนะแนะนำก่อนหน่อยหมูจ้าอ่านะหมูค่ะเนี่ยความประสบคาามสำเรจของของเอซีต้องขอบคุณทุท่านนี้เป็นอย่างมากมาเร็วมากค่ะอันนี้ก็วันนี้ก็จะเอาผู้ใช้จริงนะคะเชิญค่ะเดี๋ยวเราดูการถ่ายทำเรื่องต้นคร่าวๆนะคะกระตูยืมไปเลยเลือยืมยืมที่คุณผู้ชายก็ได้แก่ไหนแก่ไหนไม่รู้เหมือนกัรกิน